สงกรานต์ปีนี้สำหรับใหม่เป็นไงบ้าง
ป่วยค่ะ <laughs> สงกรานต์ปีนี้ของใหม่ก็ admit ค่ะ
อ่า
ค่ะถอดสายน้ำเกลือมาเลยวันนี้
มันมันยังป่วยนาน
ใช่ไม่ถอดสายน้ำเกลือมาไม่ไม่
เออ
ถอดสายน้ำเกลือมาเลย
เจาะพรุนเลยค่ะตอนนี้
เออ
อ่า
สรุปอาการตอนแรกที่เข้าโรง
แล้วไม่
แล้วเกิดอะไรขึ้นใหม่
พยาบาลเป็นเพราะอะไรคะ
คือตอนนี้ถ้าแบบทุกคนตามใหม่ก็จะรู้ว่าใหม่จะใช้ชีวิตอยู่ที่จีน บ่อยมากค่ะ จะเดินทางไปจีนบ่อย เพราะตอนนี้จะไปไปรายการที่จีนค่ะ ก็เพิ่งเปิดตัวไปก็เหมือนจะไปเดบิวต์ที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ไม่ร้องไม่เต้นก็อาจจะใช้ พละกำลังแล้วก็การพักผ่อนที่น้อยแล้วก็ความเครียดที่เยอะมันก็เลยส่งผลต่อร่างกายค่ะ ก็เลยแบบอ่อนเพลียมากๆประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ตอนตอนที่
ไปเช็คไป recheck ร่างกายกับคุณหมอคุณหมอว่าไงบ้าง
ก็ทุกอย่างคือเกล็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่ำหมดเลย น่าจะแบบมีการติดเชื้อหรือแบบ เอ่อ เอ่อ วูบเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ่าฮะ
จริงๆตอนแรกมันเกิดจากอาการอะไรถึงต้อง
อืม
admit นะมันมีสัญญาณอะไรบอก
ความดันต่ำอยู่แล้วค่ะ ใช่ความดันต่ำหน้ามืดเป็นลม
แล้วแล้วไงหน้ามืดหรือว่า
พี่เต๋อเขาพาไปเลยหรือ
อ่า
ใช่
ไปเองคะ
ไปไม่ไปหลายครั้งมากเลยไม่มีคุณแม่พาไปไม่ไปอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าบุรุษพยาบาลล้อหล่อ
เออเฝ้า
พี่เต๋อ
เต๋อดูแลดีไหมคะ
คายเฝ้าคาย
ดูแลดีดูแลดีมาก
เออ
ดูมากเลยเหรอ
ดูแลดีมาก
เออ
ไม่ถ้าเป็นอย่างนี้ใหม่ต้องเบรกเบรกงานไม่เอาจริงๆเพราะ
ไม่ก็อยากเหมือนกันค่ะแต่มันทำไม่ได้เลยอะ
เออ
เออ
อย่างมาวันนี้ก็ต้องมาค่ะ
อ่า
ค่ะ
ใช่เหมือนแบบ คือเหมือน ใหม่หมายว่าใหม่นอนซมอยู่กับที่อาจจะป่วยหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เลยอ่านลองมาดูอะไรเงี้ยค่ะทำให้เต็มที่
อืม เออ
ยิ่งพูดเรื่องป่วยยิ่งรู้สึกป่วย
ระหว่างหมอกับบุรุษพยาบาลใครดุกว่ากัน
ไม่แล้วถ้าเนี่ย
ฮะ
ระหว่างหมอกับบุรุษพยาบาลที่ดูแลใหม่ใครดุกว่ากัน
เออพี่เต๋อดุไหมมาทำงานนี่
เออ <laughs> พี่เต๋อไม่เคยดุเลยอะพี่แจ๊ค
เออ เออ
นะไม่เคยดุเลยค่ะ ไม่เคยดุเลย
แล้วเขาว่าไหมแบบว่าเออยังมาทำงานอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เออเขาให้ใหม่อยู่ไหม
ไม่เคยว่าเลยค่ะ ก็ต้องมาทำสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบเอาไว้ค่ะ ใช่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะไหวค่ะ
อ่ะ
ใช่ว่าอันนี้ก็ดีโชคดีได้เปลี่ยนรองเท้านิดนึง
อ่ะ
อืม
ถ้าถามใน part ของการแพทย์นะเขาให้แนะนำดูแลตัวเองยังไงหรือว่าขั้นตอนการรักษาทำยังไง
ให้นอนแล้วให้พักค่ะ
อืม ซึ่งวันนี้ก็เลยต้อง
จริงๆใหม่ใหม่กลัว
ห้ามป่วยห้ามพักห้ามห้ามห้ามรักหมอ
ห้ามรักหมอ
เออ
ห้ามตายห้ามทุกอย่าง
โอ้หมดนะ
เออ
ห้ามไปทุกอย่างเลยค่ะ
จริงๆจริง จริงๆใหม่มันกลัวเรื้อรังไหมกลัวมันสะสมจนแบบว่า
กลัวมากเลยค่ะ กลัวมาก กลัวมากๆเลย แต่ว่า ก็เดี๋ยวเสร็จจากอีเวนต์นี้ก็จะกลับไปนอน
ก็คือกลับไปให้น้ำเกลือเหมือนเดิม
อืม
ไม่ค่ะ ก็กลับไปนอนที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ถ้ามีเวลาตื่นมา อาจจะไปอัดวิตามิน ไป
อ่า
ดริปวิตามิน แล้วก็หมอเช็คตรวจเกล็ดเลือดอีกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้สภาพร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ใหม่
อืม
เตะให้เต็มเต็มเท่าไหร่
เต็มร้อยเท่าไหร่
มันน่าจะถึงห้าสิบแล้วเนี่ยแม่
ยี่สิบไหม
โอ้
อุ้ยเลยเหรอ
อีแปดสิบมันคืออะไรอยู่ไหนอยู่โรงพยาบาล
อีกโอ้ยแปดสิบไม่ค่อยไหวเหมือนกัน
อ่าอ่า
นี่หยิกตัวเองอยู่ให้แบบรู้ว่ามียังมีชีวิตอยู่
ทำไมพี่ถามว่า ใหม่ใหม่ถามใจตัวเองมาว่าต้องสู้แค่ไหนเพราะร่างกายเราก็ไม่ไหว
มองบ้านแล้วก็ต้องสู้
เออ
ขนาดนั้นเลยดาวิกา
หรือว่ามองพี่ก้าว
ไม่ค่ะหนูหนูว่ารับงานไปแล้วเลยต้องทำค่ะ
อืม ทีนี้เราต้องหาสล็อตงั้นว่าเออจะต้องเว้นแล้วล่ะบางช่วงที่จะได้พักผ่อนอะไร refresh ตัวเองอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
มีไหมปีนี้ช่วงจังหวะว่างที่แบบสามารถจะพักได้ยาวๆอะไรเงี้
อืม ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่สามารถตอบว่าได้ไม่ตอบได้ค่ะไม่จะไปหาคิวพัก
ย
เออ
ค่ะ
เออไม่ไม่คิดว่าจบจากตรงนี้จะต้องกลับไปอีกรอบไหม admit อีกรอบไหม
ลองดูก่อน
เออ
ลองดูว่าปวดท้องไหมเพราะว่าอยู่ก็
แต่ตอนนี้คือโอเคอยู่ใช่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็โอเค
อันนี้อันนี้มันถือเป็นโรคประจำตัวเลยมั้ยเพราะว่ามันเกิดหลายรอบ
ได้อยู่ ไม่ค่ะมันก็เพิ่งเป็นเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ใช่
มันมีผลจากช่วง
จะเป็นอีกแล้ว
อ่า
เฮ้ย
เป็นไม่
เอ้ยอย่าเพิ่ง
จะล้ม
ยังยังยัง
อย่าเพิ่ง
จะล้ม
อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เหรออย่าเพิ่งล้ม
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มรักทุกคนนะ
เออ
พี่พี่ต้องเปลี่ยนผ้าถั่วเลยนะถ้าลงตรงนี้ลูก
เออ
พี่ปล่อยหนูเถอะ
เออ